ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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 
ถึงโรงเคี่ยวตาแล้วครับแล้วเราก็มีดารารับเชิญ นายนรวิทย์เทียมรัตน์และนายสุภวิทย์จินดาไทยนะครับ
สวัสดีครับ
อ้าวแล้วเราไปดูการทำน้ำตาลกันดีกว่า
เอาไปดีกว่าไปเลยอย่างงี้ จับมาเลย
ไหนบอกเลยนี่
เอ่อที่เขากำลังตักเทใส่เพื่อมาเอ่อนี่ มาคนให้มันเหนียวเป็นน้ำตาลแข็งๆนะครับ
ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำซั่วตำแตงตำหมูออกแรงนั่งตำทำไมตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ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 อื้อหือ ตัวพี่ชอบกินตับเด็กเฮ้ยพี่ชอบให้เด็กกินตับเฮ้ยกินตับมาตั้งแต่เด็กให้แร่ธาตุเหล็กน้องคงเข้าใจของหวานของมันของคาวไม่เอาไม่เอาพี่สะบัดก้นใส่ถ้าไปตับแล้วพี่ยอมตายถ้าไปตับแล้วพี่ยอมตายก่อนนอนครั้งใดต้องได้กินตับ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 โอ้ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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 
ไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะแจมปาปา ไปพี่มา
ครับอันนี้คือน้ำตาลที่ปั่นเสร็จแล้วครับแล้วนำมาใส่ปีเพื่อจะ นำไป ขายต่อแล้วจะมีคนมารับนะครับ
น้ำลายหกสิบห้า ไม่ทานไม่ลองไม่รู้ตับไก่ตับหมูน้องจะติดใจไม่ต้องเหนื่อยเพราะพี่ทำให้ฝีมือพี่ชายไม่ตามกระแส
ขั้นตอนสุดท้ายที่นำไปขายได้ก็ต้องปั๊มตารูปเสือ
สิบเอ็ดตัว
มีประโยชน์และไม่มีโทษ
แถมให้ครับ
กดดิกดดิ
กินได้ทุกวีทุกวันให้บอกกันตับหวานจัดไป
กดดิ ดึงดึงว้าว
ว้า
เสืออ้วนนะเสืออ้วน
เฮ้ย
เสืออ้วนดิ
โอ้ยอร่อยจริงเว้ย
สมบูรณ์ไหม
อยากกินตับ
ร้อย
การถ่ายทำเรื่องน้ำตาลแล้วครับงั้นเราก็มาขอขอบคุณคุณ น้าพลนะครับ แล้วก็มอบวาตามิวสูตรเจสปอนเซอร์ของเราครับ
สวัสดีนะ
แล้วก็ทีมงานมูกโจก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่เกี้ยวตาแล้วครับเราก็จะมีดารารับเชิญ มาให้คำสัมภาษณ์เด็กชายนรวิทย์เทียมรัตน์นะครับ เอาดิเอาดิ
อ่า
เฮ้ยเฮ้ย เอาใหม่
นี่เราก็มาถึงที่
ตับหมูน้องจะติดใจ
ที่บ้านทำน้ำตาลครับแถวแถววัดประจันตอนนี้เราก็จะเข้าไปดูการทำน้ำตาลครับตาม
อร่อยแน่ๆรับรองอร่อยแน่ๆขนาดตุ๊กแกยังต้องกิน
แอน
อาหารที่มีประโยชน์และไม่มีโทษแต่โปรดรับทานกินได้ทุกวีทุกวันขอให้บอกกันตับหวานจัดไปคนอื่นขอกินไม่ให้ให้น้องสามไหวกินได้คนเดียว โอ้ยอร่อยจริงโว้ย อยากกินตับ ไปเที่ยวกันไหม ไปเที่ยวกันไหม เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ